สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆตำซั่วกันทานนะคะตำซั่วมีส่วนประกอบอะไรบ้างไปดูกันนะคะ หิวมานาน <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาเยอะเกินอยากกินส้มตำมานะคะ ส่วนผสมมีอะไรมั่ง นี่ค่ะ มะละกอ เอาเนี่ยมะละกอ ตำซั่วกุ้งสดนะคะ แล้วก็กุ้งสดแช่น้ำปลาบีบมะนาวใส่ชูรสลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาบีบมะนาวใส่ชูรสลงไปเนี่ยวิธีดองกุ้งสดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ กะปิ ผงชูรสมะขามน้ำมะขามปี๊บแล้วก็ น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะอันนี้ก็คือผักกาดดอง เราจะมาตำซั่วกันนะคะ นี่เลย อะไรบ้าง มะนาว กระเทียมขิงกระชาย ถั่ว ฮอลแลนด์ถั่วฝักยาวฮอลแลนด์ที่เอปลูกไว้เองนะคะอันเนี้ย แล้วก็มีพริกอันนี้มะเขือจากในสวน มะ <laughs> เขือเทศจากในสวน แล้วก็จะมีพริกหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะตำ มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าให้เอสอนจับขนมจีนให้หน่อย แล้วก็ หากันไม่เจอ นะคะวิธีสอนจับนมวิธีสอนวิธีทำ จับขนมจีนนะเอานิ้วชี้มานะคะเพื่อนๆ เอานิ้วชี้มาอันหนึ่งแล้วก็ พอต้มให้เขาสุกเสร็จเพื่อนๆก็มาจับอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย เอาเส้นเนี่ยเข้ามาม้วนม้วนใส่มืออย่างเงี้ยค่ะ เส้นม้วนม้วนใส่มือตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะจะเอาม้วนใหญ่หรือจะเอาม้วนเล็กนะคะ เนี่ยทำเงี้ยค่ะนะคะ เอไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นปะ เดี๋ยวเขาแห้งเดี๋ยวเขาก็เป็นจับให้เรานั่นแหละค่ะ นะ เนี่ยวิธีทำจับขนมจีนไม่ได้ยากนะคะเพื่อนๆแค่นิ้วชี้นิ้วเดียวเองนะ มันจะมีคลิปที่เอสอนทำ จับขนมจีนมันอยู่คลิปเก่าอ่ะมันไปอยู่รวมกันกับ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะเพื่อนๆลองย้อนไปดูได้หรือถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวเอจะเอาลิงก์มาแปะให้นะคะ มีคนถามหลายคนแล้วแต่พอดีคอมเมนต์มันตกหล่นนะเอก็ไม่ได้เอาลิงก์มาแปะให้สักทีนะคะเอต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะบางทีคอมเมนต์มันตกหล่นนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย นะเดี๋ยวเอขอจับแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปตำซั่วกันนะคะ อันนี้เส้นขนมจีนนี่เอซื้อที่ฮอลแลนด์นะไม่ได้ซื้อที่ฝรั่งเศสนะถ้าเส้นที่ฝรั่งเศสนะเขาจะเหนียวนุ่มเลย นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็คือว่าเขาก็สั่งตรงมาจากเวียดนามเหมือนกันนะเนี่ยขนมจีนแห้งเนี่ย ไม่เคยยังไม่เห็นของคนไทยเลยเห็นแต่ของคนเวียดนามทำ เนี่ยเห็นไหมคะ วิธีจับเส้นขนมจีนก็ไม่ได้ยากนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวพักสักครู่ก่อนนะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาตำกันนะ ใส่พริกลงไป พริกลงไป ใส่ กระเทียม ใส่ข่าใส่ขิง ใส่กระชาย นะคะ ชายเสร็จเอาน้ำตาลหรือ ชูรสก็ได้ค่ะเอามาใส่ให้เขา แบบว่า ไม่กระเด็นอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะเพื่อนๆนะ ฮ่า ปวดเมื่อย พอตำเข้าละเอียดแล้วก็ใส่ นี่ค่ะ ถั่วลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปตำข้างบน นี่ประมาณนี้เดี๋ยวไปตำข้างบนกันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆใส่อะไรกันบ้างล่ะทีนี้ ใส่กะปิค่ะ ใส่กะปิตามใจเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าใครใส่กะปิแล้วก็ไม่ต้องใส่ปลาร้านะคะ เอว่าเขาก็นัวเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะ ใส่กะปิแล้วก็ไม่ต้องใส่ปลาร้าก็ได้ ในความรู้สึกของเอนะ นะแล้วก็เรามาใส่น้ำมะขามปี๊บกัน น้ำมะขามปี๊บก็คือว่าน้ำตาลปี๊บกับน้ำมะขามผสมกันอะนะคะเพื่อนๆ ใส่เสร็จแล้วเราก็ นี่เลย มะเขือเทศ นี่ค่ะของในสวนก็มี เด็ดของในสวนใส่ลงไปด้วย <laughs> นะ แล้วก็มาบี้ให้เขาแตกก่อน ตำซั่วนะคะ ตำซั่วตำมั่ว เนี่ย บี้ให้เขาแตกก่อน แล้วก็มาใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลากัน ผงชูรส1ช้อนชา เนี่ยน้ำปลา เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ใหม่นะ ถ้าน้ำปลาเขาไม่ ว่า แค่เครื่องก็ล่อไปครึ่งโคกแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> มั่วจริงๆเลยค่ะตำเนี่ย <laughs> ใส่มะนาวบีบมะนาวลงไปนะคะ บีบมะนาวลงไป แล้วก็ ใส่นี่เลยค่ะ ผักกาดดอง แล้วแต่ชอบนะคะ ชอบมากชอบน้อย ผักกาดดองเสร็จแล้วก็ใส่นี่เลย ใส่นี่เสร็จนะ เอากุ้งสดมาใส่เลยค่ะเพื่อนๆ เทกุ้งสดลงไป เนี่ยกุ้งสดนะ <laughs> มีตก เขาขอเก็บใส่นะ ไม่ว่าเขานะ เนี่ยมันอยู่ข้างนี้ เพราะว่าเขาทำสะอาด นะ เดี๋ยวเราไปตำกันค่ะเพื่อนๆ ตำมั่วกุ้งสดนะ ที่เผ็ดเนี่ยไม่ใช่เผ็ดพริกนะคะ เผ็ดขิงเนี่ย นะคะเพื่อนๆ เผ็ดขิงอ่ะไม่ใช่เผ็ดพริกเลย ไม่ได้กินมาหลายวันแล้วค่ะ คิดถึงอ่ะ ขอชิมก่อนสิ รสชาติจะเป็นยังไงเอ่ย รสชาติโอเคแล้วค่ะเพื่อนๆ นะ เอก็จะ เอาเขา เดี๋ยวจะชิมอีกทีหนึ่งว่าจะต้องใส่น้ำปลาไหม นะคะ ชาติก็ออกไปทางขิง รสชาติก็ออกไปทางตำมั่วสมุนไพรนะคะเพื่อนๆ เพราะเอใส่สมุนไพรลงไป เนี่ย นะ กุ้งสดเนี่ย เห็นป่ะ เห็นกุ้งสดป่ะ เห็นกุ้งสดป่ะ อร่อยแล้วค่ะ ไปทานกันนะคะเพื่อนๆ เอ๊ะจะใส่น้ำปลาอีกนิดเปล่า เดี๋ยวขอชิม นิดหนึ่งก่อน มันต้องเนาะ อร่อยแล้ว ใส่จานเลยค่ะ เขาอร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาจ่ายจานกัน เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ตำมั่วกุ้งสด น้องไซจะได้กิน2รอบแล้วเนี่ย ไปแล้ว นี่ กุ้งอยู่นี่ กุ้งมาโชว์หน่อย เสร็จแล้วค่ะ ตำซั่วกุ้งสดนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวออลแลนด์แดนหรรษา By Pink นะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวไปเอาสตอมาโรยก่อนนะ เราแป๊บนะ เดี๋ยวเขาไปเอาสตอมาโรยก่อน เห็นปะ เห็นสตอเขาปะ <laughs> นะ เอาสตอมาโรยก่อน จะได้รีวิวให้ดูสวยๆหน่อย แป๊บนึงนะ ขอโทษนะคะ ที่ไอโร โทษนะที่ไอโร เขาไปล้างสตอมา นี่ เห็นป่ะ นี่ เห็นป่ะ อันนี้ก็ผักในสวนเขาเดี๋ยวเราไปทานกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวออลแลนด์แดนหรรษา By Pink นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพวกบอกไม่เห็นหน้าเจ๊อีก มาเห็นหน้าเจ๊กันหน่อยเร็ว ไป กินส้มตำกุ้งสดกัน ส้มตำตำมั่วกุ้งสดกัน เร็ว นี่ มา <laughs> ต้องให้อาเจติงตอง อาเจยิ่งชอบติงตองอยู่ด้วย <laughs> เร็ว ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนทานนะคะ ขอบคุณค่ะ